สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่รายการ Student Channel นะคะ และเรายังอยู่กันที่หน้าห้านะคะ อะไรคะ เปิดมาเลยค่ะลูกงั้นเดี๋ยววันนี้ซิ่งกันนิดหนึ่งดีไหมคะลูก เราจะมาตอนย้อนตะตอนย้อนอะไรไม่ได้แล้วนะคะ อะไรคะ ช้างกระทืบโลงค่ะ มา ข้อสองค่ะ Which of the following candidates is not suitable for this job? แปลว่าอะไรคะ candidates เด็กๆคะ แปลว่าผู้อะไร ผู้สมัครค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้สมัครในข้อใดนั้นไม่เหมาะค่ะ อะไรแปลว่าเหมาะสมคะเด็กๆคะ suit อะไร suitable suit อะไร suitable ผู้สมัครในข้อใดที่ไม่เหมาะกับงานนี้นะคะ จริงๆแล้วหน้าตามันจะเป็นป้ายประกาศอีกเหมือนกันใช่ไหมคะ เป็นประกาศรับสมัครงานค่ะ แต่พี่แนนบอกแล้วว่าเราต้องอ่านคำถามก่อนหรืออ่านป้ายประกาศก่อน อะไรนะ คำถามก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ นี่เลยเรามาจับประเด็นกันว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการจะรู้ว่าผู้สมัครใดไม่เหมาะค่ะ ไปดูค่ะ A A person who can speak both Thai and English fluently แปลว่าอะไรคะ คนที่สามารถพูดได้เห็น both วงกลมค่ะลูก ต้องตามด้วย and both ต้องตามด้วย and นะคะ คนที่สามารถพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยอย่างอะไรคะ คล่องอะไร คล่องแคล่วนะคะ ลงท้ายด้วย ly นี้เป็น ad อะไร adverb ad อะไร adverb ค่ะนะคะ both แปลว่าทั้งใช่ไหมคะ ทั้งสองฉะนั้นอันนี้ทั้งและใช่ไหมคะ ต้องมาคู่กันเสมอช่วยเราในการอ่านมากๆเลยค่ะลูกนะคะ เพราะมันจะช่วยในการจับใจความนะ ข้อ B เลยค่ะ A person who has a master's degree in mass communications นะคะ คนที่ได้ master's degree ค่ะ degree แปลว่าปริญญาอะไรคะลูก ปริญญา master นี่โทหรือตรีหรือเอก โทสิคะลูก ปอโทค่ะ ถ้าปริญญาตรีเราใช้ bat อะไรคะ bachelor bat อะไรคะ bachelor แปลว่าอะไรได้อีกคะ ชายอะไร ชายโสดนะคะ ฝรั่งเนี่ยคืนก่อนแต่งงานนะคะเขาจะมีธรรมเนียมนะคะ มี bachelor's party bachelor's party ใส่คำว่าปาร์ตี้เข้าไปหลัง bachelor เนี่ย หมายถึงปาร์ตี้สละอะไร สละโสด คืนนั้นก็จะมีสาวๆมานะคะ เพียบเลย เป็นคืนปล่อยผีคืนสุดท้ายของผู้ชายนั่นเองค่ะนะคะเด็กๆคะนี่คณะอะไรคะเด็กๆคะ Mass Com ค่ะ Mass Com คณะอะไรลูก อ่าสื่อสารมวลชนก็คือนี้อะไร นิเทศศาสตร์นะคะหรือว่านะคะวารสารศาสตร์นั่นเองค่ะ mass แปลว่ามวลใช่ไหมคะหรือมวลชนก็ได้ค่ะ communications ก็คือการสื่อสาร เพราะฉะนั้นคณะสื่อสารมวลชนค่ะนะคะต้องจบโททางด้านสื่อสารมวลชนนะคะหรือข้อ C ค่ะ a person who is able to work only from nine to five คนที่ทำงานนะคะสามารถค่ะอะไรแปลว่าสามารถคะเด็กๆคะ to be able to หลัง to เป็น verb ไม่ผันแถวบ้านเรียก verb in เลยนะอ่าข้อสอบออกอีกตัวหนึ่งลูกออก to be cap อะไร capable of to be capable of นะคะใส่ cap ใส่หมวกแก๊ปไปข้างหน้า able แค่นี้เองค่ะลูกนะคะแต่คราวนี้ต้องตามด้วย of ค่ะพอตามด้วย of ปุ๊บโครงสร้างเปลี่ยนทันทีเด็กๆวางปากกาไงนะต่อพี่เรา of เป็นคำบุบอะไรคะบุพบทแถวบ้านเรียก preposition หลัง preposition ต้องเป็นรูป verb infinitive หรือ ing เป็นแกมมาพื้นฐานที่ออกบ่อยมากกาดอกจัน to be able to บวก verb infinitive แต่ to be capable of บวก verb ing ค่ะข้อ D dog ค่ะนะเดี๋ยวข้อ C ก็แปลว่าอะไรคนที่สามารถทำงานได้จากนะคะเห็น from ต้องตามด้วย to เสมอค่ะลูกวงกลมค่ะ from ต้องตามด้วย to จากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งใช่ไหมคะนะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย nine เอ เอ็ม คือกี่โมงคะลูกเก้าโมงเช้าหรือเย็นเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะคะเท่านั้นค่ะนะคะเด็กๆคะส่วนใหญ่มีคำว่า only เข้าไปเนี่ย choice นั้นมักจะถูกหรือผิดคะเนาะมันชี้เฉพาะเกินอ่ะใช่ป่ะมันเหมือนมันเว่อร์เวอร์ไงไม่รู้อ่ะคนจะรับเฉพาะคนที่ทำงาน nine to five เท่านั้นส่วนใหญ่มักจะผิดแต่ระวังมันอาจจะเป็นข้อถูกก็ได้นะอย่าเพิ่งเชื่อสัญชาตญาณที่เราไม่มีค่ะเรามักจะมีสัญชาตญาณแบบผิดๆใช่ไหมคะลูกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง cross check กับโจทย์อีกทีก่อนนะคะนะเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกนะเนี่ยนะคะเขาจะรับคนที่สามารถทำงาน เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นค่ะและข้อ D dog ค่ะ a person who has worked in account management for over ten years ค่ะคนที่นะคะอะไรคะได้ทำงานมาทาง account management ค่ะ account management แปลว่าอะไรคะเด็กๆคะการจัดการทางด้านบัญอะไรบัญชีใช่ไหมคะ account นะคะแปลว่าบัญชีค่ะ นะมีประสบการณ์ทำงานกว่า เท่าไหร่คะ สิบ ปีแล้ว over ก็คือแบบ up to หรือ more than ก็คือมีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีนั่นเองค่ะนะคะอ่ะเรารู้แล้วล่ะว่าเขาสนใจนะคะอยู่ สี่ จุด เราต้องมาเช็คทีละจุดว่าข้อใดผิดค่ะ ข้อใดผิดนะคะน้องๆคะนะคะข้อใดเป็นคุณสมบัติที่ไม่เหมาะสมกับผู้สมัครนะคะ ไปลองอ่านพร้อมกัน นี่เขาหาอะไรอยู่เนี่ย Account Manager ใครคะ ผู้จัดการฝ่ายบัญชีกี่ตำแหน่งคะสองตำแหน่ง An account manager has ultimate responsibility for a number of accounts ค่ะ ผู้จัดการฝ่ายบัญชีนั้นมี ultimate responsibility แปลว่าอะไรคะเด็กๆคะ responsibility ความรับ ultimate นี่เป็นไงคะ สูงอะไร สูงสุด สุดอะไร สุดยอดหรือสุดท้ายก็ได้นะคะเออสุดยอด grammar ultimate grammar อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ใส่ ultimate เป็น adjective ขยายได้ว่าสุดยอดค่ะนะคะเขาบอกว่า account manager นะคะจะต้องมีความรับผิดชอบสูงสุดนะคะเกี่ยวกับหลายบัญชีด้วยกันนะ a number of แปลว่าจำนวนหนึ่งหรือว่ามากมายเลยทีเดียวนะคะ manages the work นะคะต้องทำหน้าที่ manages manage แปลว่าอะไรคะ manage คะจัดการนะคะกับงานของ account executives ค่ะนะคะ executives แปลว่าอะไรคะปกติคะผู้อะไร ผู้บริหารใช่ไหมคะลูกปกติแล้วนะ account executive จริงๆแล้วเนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของ sales ค่ะนะคะเขาเรียกย่อๆว่า เอ อี นะคะลูก อย่างเวลาบริษัทเอเจนซี่หรือบริษัทโฆษณาเนี่ยจะมี เอ อี เยอะมาก เอ อี ก็คือคล้ายๆกับ sales นะคะเป็นพนักงานขายนั่นเองนะคะแต่ว่าจะรับผิดชอบเป็น account account ไปเลยบัญอะไร บัญชีบัญชีไปเลย อยากจะทำโฆษณาให้กับ Sunsilk Lux เนี้ยก็อะไรคะดูแล account ของนะคะ Unilever เงี้ยเข้าใจไหมคะนะคะหรือทำเอ่อทำดูแลงานขายโฆษณาให้กับนะคะอีกบริษัทหนึ่งนะคะก็จะใช้อีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะพูดง่ายๆก็คล้ายๆกับเซลล์นั่นเองนะคะเขาบอกว่านะคะจะต้องรับผิดชอบดูแลตรงนี้ด้วยนะคะแล้วยังไงต่อคะนะคะ is the key person in charge of the budgets and administration นะคะถือเป็น key person แปลว่ากุญแจอยู่ปะคะลูก แปลว่าเป็นคนที่เป็นไงสำคัญ เป็นกุญแจสำคัญที่ in charge of แปลว่าต้องอะไรอีกแล้วรับอะไร รับผิดชอบดูแล budget แปลว่างบอะไรคะลูก งบประมาณ แล้วก็แอดมินค่ะ งานแอดมินแปลว่างานฝ่ายธุระอะไร ธุรการ หรือจะแปลว่าการบริหารก็ได้ นะคะฮะเนี่ยหน้าที่ของนะคะ account manager มีอะไรเขาก็พูดมาเป็นชุดเลย blah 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 นะโอเคไหมลูก ไปดูต่อค่ะนะคะ qualifications แปลว่าอะไรคะเด็กๆคะคุณสมอะไร ใช่ คุณสมบัติได้แก่ bachelor's degree or higher นะคะ bachelor's พี่แนนบอกแล้วค่ะเด็กๆคะปตรีปโทหรือปเอกนะคะหรือไม่งั้นต้อง higher สูงอะไร สูงกว่า ใช่ไหมคือแปลว่าขั้นต่ำต้องเป็นปตรีค่ะนะคะทางด้านไหนคะจบปตรีทางด้าน marketing การตลาด advertising โฆษณา หรือ mass communications ก็คืออะไรคะ สื่อสารมวลชน หรือใน field ที่เกี่ยวข้องค่ะ อะไรแปลว่าเกี่ยวข้องคะเด็กๆคะ relate อะไร related field แปลว่าอะไรคะ ปกติแปลว่าสนามหญ้าถูกไหมคะลูกนะตรงนี้จะใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ แปลว่าสาขาวิชาได้ไหมลูก ได้เด็นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจบปตรีขั้นต่ำค่ะ ทางด้านนี้ นี้ และนี้นะหรือในสาขาที่เกี่ยวข้องนะ with proven track record of account management ค่ะ โดยมี track record ต้องมีอะไรคะ สถิติหรือว่ามีประสบการณ์ที่พิสูจน์ได้ทางด้านการจัดการบัญชีมาก่อนจริง ๆ ค่ะ proven แปลว่าอะไรคะ ซึ่งถูกอะไรได้คะพีอะไร พิสูจน์ได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะต้องมีเป็นสถิติมาเลยว่ามีประสบการณ์จริง ผ่านงานมาจริงทำ account management จัดการทางด้านบัญชีมาจริงค่ะนะคะ minimum five to seven years of experience in account management ค่ะ minimum นี่ต่ำสุดหรือสูงสุดคะฮะ min น่ะค่า min น่ะต่ำสุดหรือสูงสุดลูก ถ้าสูงสุดใช้ ถูกป่ะ max กับ min ค่ะนะคะเขาบอกว่าขั้นต่ำต้องมีประสบการณ์ทำงานกี่ปีคะห้าถึงเจ็ดปีค่ะ ประสบการณ์ใช้คำว่า ex อะไรคะ experience ค่ะนะคะเขาก็เป็นไงอีกคะ be knowledgeable of branding นะคะจะต้องมีความรู้ค่ะ มันมาจากคำว่าอะไรเป็นคำนามคะเด็กๆ know อะไร knowledge know อะไร knowledge พอเอามารวมกับ able แล้วก็เลยกลายเป็น ad อะไรลูก adjective ค่ะนะคะมีอะไรคะลูก มีความรู้ค่ะ knowledge ความรู้ knowledgeable มีความรู้ด้าน branding รู้จักแบรนด์ไหมลูก ไม่ใช่เป็นซุปไก่นะคะลูก แบรนด์แปลว่าอะไรคะเด็กๆคะยี่อะไร ยี่ห้อค่ะนะคะต้องมีการนะคะเรียกว่าทำยี่ห้อสร้างความรับรู้ในเชิงยี่ห้อได้ ต้องทำ branding ได้นะคะแล้วต้องสามารถโฆษณายี่ห้อได้ ต้องจัดการยี่ห้อได้ ต้องแบบมีการจัดการในตราสินค้าได้นะคะคำว่าแบรนด์เนี่ยเหมือนคำว่าอะไรคะยี่ห้อหรือตราสินค้าเราใช้คำว่า trade อะไร trademark trade อะไร trademark ตรงได้อีก เด็กๆวิเคราะห์คำนี้กัน อะไรแปลว่าเครื่องหมาย mark อะไรแปลว่าการค้า Trade ถูกป่ะ เครื่องหมายการค้า trade อะไร trademark trade อะไร trademark mass media แปลว่าอะไร ต้องมีความรู้เรื่อง mass media พี่บอกแล้ว mass แปลว่าอะไรลูกมวลอะไร มวลชน ใช่ไหมคะ media มาจาก medium น้องๆคะ media เป็นพหูพจน์ของ medium ค่ะลูก medium แปลว่าอะไร กลาง ถูกไหมงั้น media แปลว่าสื่อกลางได้ไหมลูก ได้ เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว mass media แปลว่าสื่ออะไร สื่อมวลชน เห็นคำเชื่อมวงกลมค่ะ คำเชื่อมคือ or or แปลว่าอะไรคะลูก หรือค่ะ เขาบอกว่าต้องมีความรู้เรื่อง branding เรื่อง brand advertising เรื่อง brand management รวมถึง mass media หรือ consumer marketing concepts ต้องมีความคิดรวบยอดทางด้านการตลาดผู้บริโภคค่ะ อะไรคะที่แปลว่าความคิดรวบยอดคะเด็กๆคะขออะไร concepts นะคะและ consumer ใครคะเด็กๆลงท้ายด้วยเออต้องเป็นคนผู้อะไรคะ ผู้บริโภคค่ะนะคะพูดง่ายๆลูกค้านั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือ requirement หรือ qualifications ที่ต้องมีค่ะนะคะคือคุณสมบัติของผู้สมัครในตำแหน่งนี้นะคะต้องมีประสบการณ์มากมาย แล้วก็มีความรู้ที่ครอบคลุมมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะนะคะ excellent command of Thai and English command ปกติแปลว่าอะไรคะลูก สั่งค่ะ แต่เป็นคำนามแปลว่าความสาอะไร ความสามารถพูดง่ายๆต้องเก่งค่ะ excellent นี่ถึงขั้นมีความสามารถแบบดีอะไรเลย ดีเยี่ยม ไม่ใช่ดีธรรมดาต้องดีอะไร ดีเยี่ยม ใช่ไหมคะ สุดยอดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะจำไว้ใช้บ่อยมาก command ไม่ได้แปลว่าสั่งนะคะลูกแปลว่าความสามารถได้ computer literate literate ปกติแปลว่าอ่านออกเขียนอะไรคะ เขียนได้ รู้หนังสืออย่างเราไปเจอ literacy rate ค่ะ literacy rate แปลว่าอัตราการอ่านออกเขียนได้ แต่สามารถนำมาใช้นะคะบวกกับคำนามได้ เช่น language literate French literate English literate หรือ computer literate แปลว่าต้องมีความรู้อย่างเชี่ยวชาญทางด้านคอมอะไร computer เข้าใจว่านะคะเราใช้คำว่า literate ใน sense ที่ว่าเก่งค่ะ ในที่นี้นะคะคือเก่งนั่นเอง เก่งคอมชำนาญคอมนะคะปกติคำว่าเก่งเด็กๆ จะรู้จักแต่คำว่าอะไรคะเด็กๆคะ to be good อะไรคะ good at หรือ to be keen อะไร keen on แปลว่าชำนาญหรือว่าเก่งทางด้านใด ถูกไหมคะลูก ไหนพูดตามพี่สิคะลูก good อะไร good at good อะไร แต่ keen อะไร keen on keen อะไร ใช่ แต่ข้อสอบไม่ออกค่ะ อันนี้ชั้นต่ำนะคะลูกไฮโซต้องออกคำนี้ใดๆคะไหนพูดตามพี่สิลูก lit อะไร literate lit อะไร ไฮโซไหมปกติแปลว่ารู้หนังสือหรืออ่านออกเขียนได้ สามารถ apply ประยุกต์มาใช้นะคะแต่ต้องตามหลังคำนาม เก่งภาษาอังกฤษใช้ว่า Eng อะไร English literate English เก่งภาษาฝรั่งเศส French literate เก่งคอมพิวเตอร์ computer literate ค่ะ ทั้งหมดโปรแกรมทางด้าน เอ็ม เอส Office ต้องได้หมด เอ็ม เอส ย่อมาจาก Micro อะไร ถูกค่ะ Microsoft ค่ะ Energetic Innovative and Self-motivated team player เขาอยากได้คนที่ทำงานเป็นอะไร เป็นทีม ไม่ใช่ one man show ใช่ไหมเก่งอยู่คนเดียว self motivated มีแรงบันดาลใจกระตุ้นตัวเองได้ อะไรแปลว่าตัวเองตัวเองคะ self อะไรแปลว่ากระตุ้นคะโมอะไร motivate innovative รากศัพท์ nova แปลว่าใหม่ค่ะ innovative คือแปลว่าอะไรคะ สร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ มีนวัตอะไร ใช่ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ได้ค่ะ innovative และ energetic energetic เนี่ย มันมาจากคำว่าอะไรคะ ener อะไร energy energy ปกติแปลว่าอะไรคะ พลัง ถูกป่ะ มีพลังเต็มไปหมดในการทำนู่นนี่นู่นนี่ค่ะ ต้องเป็นไงคะ เอื่อยเฉื่อย หรือว่ากระตือรือร้นคะ ใช่แหลนค่ะ กระตือนะคะเด็กๆคะแปลว่ากระตือค่ะนะเพราะฉะนั้นเราต้องการคนในตำแหน่งนี้ต้องเป็นคนที่กระตือ สร้างอะไรใหม่ๆ แล้วก็กระตุ้นตัวเองได้ ที่สำคัญต้องเป็น team player ด้วย คือทำงานร่วมกับคนอื่นได้ค่ะ able to ไหนทวนพร้อมกันสิคะลูก อันนี้แปลว่าสาอะไร สามารถ สาอะไร หลัง to ต้องเป็น verb ไม่ผันแถวบ้านเรียก in อะไร infinitive แต่พี่แนนบอกใส่หมวกแก๊ปเข้าไปให้มัน cap cap อะไร capable capable แล้วเป็นไงคะ ไม่ตามด้วย to ค่ะ capable ต้องตามด้วยอะไรนะลูกจำได้อยู่ป่ะออกข้อสอบไปมาก capable of แต่ able to พูดตามพี่ able capable.